สวัสดีครับ อยู่กับช่อง NOTI CH นะครับ อยู่กับเกม ROV นะครับ ผมจะมาเล่น 3v3 ดูครับ ผมจะมาทดสอบ Vera นะครับ ไปกัน มาครับผม กดนะครับ ทุกคนครับ ผมไม่มีเพื่อนเล่นครับ เดี๋ยวผมจะ stream วันประมาณวันพุธอ่ะ มาเล่นกับผมหน่อยนะครับ ไปกันที่เลือกตัว ปิ้ว มาครับ ขออภัยเสียงพัดลมนะครับ เขาบอกว่า Vera มัน buff ขึ้นครับ เห็นเขาพูดนะครับ Vera buff ขึ้น ผมเพิ่ง จะหันมาเล่นเกม ROV นะครับ เสียงขอโทษเสียงพัดลมนะครับ ใช้อันนี้ได้ไหมครับ ใช้อะไรครับ ผมเพิ่งมาเล่น อันนี้ละกัน ไปกัน ผมไม่มีครับ ไปกัน ไปดู โอเคครับ มาอยู่กับหน้าที่โหลด ผมแรงโกนะครับ พรุ่งนี้ผมจะแจกรหัสผมนะครับ ผมไม่ได้เล่นครับ ติดเมลครับ ซิมหัก เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ คลิปต่อไป อัดคลิปนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะแจกเลยนะครับ รอเอาครับ คอมเมนต์นะครับ ใครอยากได้ ไปกัน มากันนะครับท่านผู้ชม โอ้โห
Get ready.
ซื้อของมา
Minions will be deployed in 5 seconds.
วิ่งเร็วเลยซะ เราก็จะดักมาครับ ดักมา แวนครับ แวน อย่าเห้า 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 โทรศัพท์ที่ผมใช้เป็น Realme Note 8 นะครับ เขาบอกว่าใช้อันติแล้ว skill หนึ่งมันจะ cooldown ให้เลยนะครับ พอตี creep นะครับ skill หนึ่งมันจะเด้งให้ครับ แล้วก็ skill สองมัน stun นานนะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้ ตัวไม้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ด้วย โอ้รอเลี้ยว โอ้โห เพื่อน เพื่อนระวังนะ เพื่อน อะไรเข้าตาผม ผมก็จะมาเอามังกรนะครับกับเพื่อน เดี๋ยวผมจะใช้อันติให้ดูนะครับ skill หนึ่งมันจะเด้งมาเลยนะครับ ระวังนะ เคลียร์คลิปก่อนครับก่อน เห็นไหมครับมันเด้งขึ้น โอ้โหเพื่อนผมตายหมดเลย ขอคลิป โอเคเพื่อนเดี๋ยวตีให้ มาเอาดิ เออเร็วๆ โอ้โหอยากเล่นด้วยกันอีก
Let's do this.
เอามังกรนะครับ ไม่รู้จะโดนล้านนะครับ โอ้โห โอ้โหผมโดนล้าน จบแล้ว โอ้โหผมน่าจะรอดนะครับ โอ้ รัดแป๊บ ขอบคุณ ความไม่เกิดหรอกผมว่า น่าจะถูกล้านนะครับ แต่ผม ไม่แตกนะครับตอนนี้ทัน โอ้เราเรียกเอาป้อมเลยเหรอ โอ้ผิดอันติผมมีเฉยเฉย เฉย โอ้โหผมเล่นกากเกิน ไม่ว่าผมนะครับ โอ้โห
Enemy has been defeated.
ผมไม่ทันอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
ฝีมือกาก พอเล่นกับคนอื่นได้ไหม โอ้โหผม ไม่ได้อีกแล้วโอ้โห ผมท้อแล้วนะ มังกรแป๊บ ผมเพิ่งเล่นเคยเล่นนะครับตัวนี้ เขาบอกว่าเขา บัฟเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผม จบเลยไหมเพื่อน ผมจะอัด Free Fire แล้วเนี่ย ตายผม นั่นหนึ่งก็มา ก็มาดิครับ
An enemy has been defeated.
ผมจบแล้วกัน ใครไม่จบโอ้โห ผมไม่อยากจบครับ โอเคครับ เกมก็ได้จบลงนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับขอให้รวยขอให้สวยขอให้หล่อ ขอให้อปี